สวัสดีทุ่มกว่าๆค่ะ วันนี้เสียงแหบนิดหน่อย วันนี้เราอยู่ที่สวนหนองแคนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพบรรยากาศ อาจจะมืดนิดหน่อย นี่ บรรยากาศยามค่ำนะคะ เราจะไม่เดินไปที่มืดนะคะ เพราะว่าเราก็กลัว <laughs> วันนี้นะคะ เรามาหาเด็กๆ นี่ เด็กๆ <laughs> ตอนกลางวันไม่ได้มาหาเลยนะคะ ก็เลยมาหาช่วงค่ำของวันนี้แทนนะคะ ไพลินลูก ไพลิน ไพลินคะ อ้วน โอ้ย อ้วนอ้วน <laughs> โอ้ยน้องพลอย โอ้ยน้องพลอย น้องพลอยของมามิ <laughs> ไพลิน <laughs> คิดถึงแม่เหรอ โอ้แม่ก็คิดถึงพวกหนูลูก <laughs> แม่ก็คิดถึงพวกหนูค่ะ คิดถึงพวกหนูค่ะ <laughs> วันนี้เอาขนมมาให้กินตอนกลางคืนนะคะ เนี่ย <laughs> โอ้ยมีการแบบยื่นมือให้ด้วย โอ้ยคิดถึงแม่ <laughs> คนสวย <laughs> นู่นดูตัวนู้นนะคะ เมื่อกี้ยังนอนเกียกกับคอกวัวอยู่เลยนะคะ ตัวนี้ กังฟู ชอบไหมลูก ชอบไหม ฮะ พื้นคอกวัว <laughs> พื้นคอกวัวสะอาดเนาะ พื้นคอกวัวสะอาด <laughs> หนูเกียกเล่นเลยเมื่อกี้ <laughs> อะไรลูก อะไรคะ ไปเล่นไป อันนี้ในคอกวัวนะคะ ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว อันนี้ให้มาม่านะจ๊ะ สีสุก สีสุกคิดถึงมามิไหม มาหามามิ คิดถึงมามิไหมลูก โอ้ย คนเก่งของมามิ <laughs> อืม คนเก่งของมามิ <laughs> อ้วนของแม่ โอ้ย อ้วนเราไปโดนอะไรมาเนี่ยฮะ หนูไปโดนอะไรมาเนี่ย ทำไมมันบุบๆ หนูอ้วนเหรอ คนเก่ง คนเก่ง คะ คะ อืม อะไรลูก คิดถึงเหมือนกันค่ะ โอ้ยกอดหน่อย อืม มีแรง ชื่นใจ ชื่นใจจังเลย ชื่นใจจังเลย อันนี้พี่วัวนะจ๊ะ พี่วัว ดูฝั่งทางนู้นดีกว่า ฝั่งทางนู้นจะเห็นชัดกว่า คนสวยอยากเข้าบ้านยัง คนสวยจะเข้าบ้านหรือยัง คนสวยอยากเข้าบ้านหรือยัง <laughs> น้องพลอยเข้ามาหน่อย ค่ะ เข้ามาหน่อย <laughs> อะไรคะบุญรอด บุญรอดทำอะไรลูก <laughs> ดูพี่วัว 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 อะไรคะ <laughs> คนสวย <laughs> อืม อ่ะแม่บุญรอด อ้อนอะไรแม่ ไปเล่นไป ไปไปเล่นไป คะ น้องพลอย น้องพลอยคะ น้องพลอย มามีขอมือหน่อย เอ้ย ขอมือหน่อย เอ้ย <laughs> เก่งมาก <laughs> อืม คนสวยของแม่